That's cool, but if my friends ask where you are, I'm gonna say she went down in an airplane, flight getting suntan, fell in a cement mixer full of quicksand. Help me, help me, I'm no good at goodbye.
สวัสดีครับ อยู่กับ Zeroone Cat Gaming ครับ อยู่กับผมไปคุง นี่ก็อยู่กับ Minecraft Mod Review นะครับ ReviewMod ก็ได้ครับ โอ้ กระตุกครับ เออ เนี่ยเป็น ReviewMod Little อะไรเนี่ยแหละครับ มา เริ่มไปเลย นี่ เดี๋ยว เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดห้า ผมจะให้ลิงก์ตรง description ไปโหลดเล่นกันได้นะครับ แค่นี้พอ เนี่ย เราผมไม่รู้วิธีคราฟไข่อะ ผมก็ยังแบบอะไรไม่หมดด้วย ก็มันน่าจะมีวิธีเล่นใน ในเว็บของมันนะครับ ไปอ่านเอาได้เลย ผมอ่านไม่ออกนะครับ เนี่ยให้คลิกไปมันจะรักเรา มันจะเดินตามเรา เราก็ต้องให้น้ำตาล มันจะนั่ง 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 จะนั่ง มันจะนั่ง นั่งสิ นั่งสิ เออ พอมันนั่งแล้วแล้วก็ ทุย นี่ เปลี่ยน เปลี่ยนครับ มันจะ มันจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ผมยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวที่วาก ไม่เกี่ยวเลย ออเรน เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูหน้าตานะครับ อ้าว ทำไมหน้าเหมือนเดิมวะ ต้องอันนี้ ต้องอันนี้ ต้องอันนี้นะครับ อืม หน้ายักษ์ไม่อยากมึง อืม อืม อันนี้น่าจะเฟี้ยว นี่นะครับ อ่ะ หมอคนนี้ก็จะเป็นสายธนูเนี่ย เราสามารถให้มันให้เขาทำนี้ได้ นักธนู นักธนู ส่วนคนนี้เป็นนัก นัก นักดาบ ก็เอาเกาะ แล้วนี่สามารถใส่เกาะได้นะครับ แต่ไม่สามารถใส่หมวกได้นะครับ อ่ะ ก็ต้องใส่ไป ผมอาจจะอธิบายไม่หมดนะ เพราะผมไม่เก่งด้านพวก พวกนี้คือผมไม่ค่อยเก่งเรื่องอังกฤษอะไรเงี้ย นี่ใส่เกาะแล้วพวกเขาจะเปลี่ยนไปเป็น ไซโค เราไปอาเบะเรนเจอร์ หรือไม่เราก็ให้เขาเป็นแม่บ้านก็ได้ ต้องมีโค มีโคเสร็จใช่ไหมครับมีปลา มีเนื้อนี่เนื้อเนื้อ พักนี้ไม่ครับผมเป็นอะไรไม่รู้ชักจะรวนละ นี่นะครับไป แล้วคนนี้เป็นเฮียมึงก็เป็นเฮีย เป็นนักฮิวยาให้เรานะครับ ชิบหายมัน เอาอย่างอื่นก็ได้แล้วกันนะครับ โก้เนาะ โอ้โหโก้ก็ใช้ได้อยู่เนาะ ก็เป็น นักดาบ เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่เราก็เนี่ยครับ ใช้เขาเรียกอะไรเนี่ย แยงมุมวะ ขวา เอาแล้วใหญ่ไปไหนมองไม่เห็น คลิกขวาที่ตัวมันมันจะลากครับ เนี่ยมันจะลากนะครับ ไม่ไม่ไม่เราเล่นกำ แล้วก็มีอะไร หนังสือ this is a book this is a book ก็มันจะ ให้ตั้งค่า อย่าง ก็ไม่รู้ นะครับ มินนี่ โจมตีมั้ง พวกตัวเองอย่า พวกตัวเองจะไม่ไม่ทำร้าย นะจ๊ะ I'm snowman อ๋อ Witcher เออ ผมไม่รู้มันคืออะไร นี่ครับมา ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอาเตาวางไว้สองเตา เฟือนั้น อืม คนไหนเป็นแม่บ้านคนนี้ไม่ใช่เอาคนนี้ใช่ไหม เดี๋ยวคุณจะต้องทึ่ง ในความเก่งกาจของผม นะครับนี่อ่ะ ดูนะ เฮียมึงทำดิ มันต้องตั้งค่าวะ ครับ สตันครับ กำช่างมันครับ นี่เดี๋ยวคุณต้องดูพวกนี้ แต่ เรื่องนั้นผมยังเฟลอยู่ คุณดูนะ พวกเขาเป็นมืออาชีพ เฮ้ยฉันอยากได้หมูอ่ะพวกนายล่าหมูให้ฉันหน่อย โอ้โหกระตุกครับ นะครับ ทุกข้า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 มันเป็นไรไม่รู้นะครับ นี่นะครับ นี่ทุกข้าทุกข้า ทุกข้าทุกข้า ทุกข้าทุกข้า และตุดข้าตุดข้า ทุกข้าทุกข้านะ ก็หมดเนี่ยผมยังรู้ไม่ค่อยเยอะนะครับ คุณก็ในเขาเรียกอะไรเว็บ ดาวน์โหลดของมันเนี่ย ก็จะมีสอนเล่นแบบเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็ ผมก็ดูแต่ผมไม่ได้ฟัง งั้นก็นะ ผมก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เจอกันต่อนะ ใน Minecraft Mod Review คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย